สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Pai Jidapa Channel จะมาแนะนำการทำชุดจั๊มสูทขาสั้นนะคะ ไม่ต่อเอวก็จะออกเป็นทรงหลวมๆนะคะ หรือจะเรียกว่าชุดหมีก็ได้นะคะ ชุดนี้นะคะจะไม่มีแขนไม่มีปกนะคะ จะเป็นคอสี่เหลี่ยมแขนกุดนะคะ ใช้ผ้าพลิ้วๆมีน้ำหนักหน่อยจะน่ารักมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะเราก็จะใส่ โบตรงข้างๆนะคะ ตรงเอวนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไว้ดึงเอวให้กระชับนิดนึงนะคะ ใส่เป็นซิปหลังนะคะ หรือใครไม่ชอบดึงโบก็จะใส่เป็นยางก็ได้นะคะ ด้านหลังเพื่อให้เอวกระชับนิดนึง นะคะ เรามาดูวิธีทำกันได้เลยค่ะ เริ่มจากวัดจากริมกระดาษลงมา10เซนนะคะ เราจะเริ่มจากโครงเลยนะคะ ต่อมาเราก็หาเส้นยาวหน้า นะคะ จากริมกระดาษด้านขวามือนะคะ วัดเข้าไป6เซนติเมตรนะคะ วัดเข้าไปก่อนเลยนะคะ จากนั้นเราก็หาเส้นยาวหน้า แบ่งครึ่งเส้นยาวหน้าเป็นเส้นอก แล้วก็แบ่งครึ่งเส้นอกเป็นเส้นบ่านะคะ คือเราต้องหาเส้นขวางก่อน จากด้านหลังนะคะ วัดเข้าไป15เซนติเมตรนะคะ ขีดยาวไปเลยค่ะ เราจะเหลือพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ยื่นเป้านะคะ จากนั้นเราก็ขีดเส้นขวางต่อเชื่อมกันไปเลยค่ะ อันนี้เส้นบ่านะคะ อันนี้เส้นเอว เราก็จะได้เส้นขวางนะคะ จากจุดคอนะคะ วัดเข้ามา6เซนครึ่ง นะคะ ตาม เบสิกเสื้อเลยค่ะ วัดขึ้นไป7เซนค่ะ แล้วแบ่งครึ่ง ขีดเป็นเส้นไหล่นะคะ ขีดเป็นเส้นไหล่ จากนั้น วัดไหล่หาร2นะคะ จากกลางหน้าค่ะ ไหล่38นะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะเป็นไซส์เล็ก บ่าหน้า34นะคะ หาร2นะคะ จากนั้นตีโค้งบ่าหน้าค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ จั๊มสูทตัวนี้หน้าหลังเท่ากันนะคะ ไม่ได้หน้าใหญ่หรือว่าหลังใหญ่นะคะ อก 22 เซนค่ะ เพราะเป็นไซส์ S นะคะ จากเอววัดลงมา 10 เซนแล้วก็ 20 เซนเป็นสะโพกเล็กและสะโพกล่างหรือว่าสะโพกใหญ่ สะโพก 24 นะคะ สะโพกก็คือรอบสะโพกบวก 3 หรือบวก 4 แล้วก็หารด้วย 4 ค่ะ วงแขนนะคะช้อนขึ้นเซนครึ่งนะคะเพราะเป็นเสื้อแขนกุดนะคะ อกห่างนะคะตามที่เราวัดตัวมาเลยค่ะไซส์ S จะอยู่ที่ 18 เซนนะคะ ก็คือ 9 เซนนะคะปิดเกล็ดคอ 1 เซนค่ะ ค้างไว้ก่อนนะคะต่อมาเราจะมาหาความยาวกางเกงนะคะ ตัวนี้ ตัวอย่างนะคะแพรเอากางเกงยาวอยู่ที่ 40 เซนติเมตรค่ะ ตีต่อลงมาเลยนะคะ เส้นข้างนะคะตีต่อลงมาเลยค่ะจะออกเอนิดๆนะคะเพราะว่าเราจะต้องการให้ขาบานนะคะ น่ารักน่ารักค่ะถ้าขาบานจะดูน่ารักใครไม่ชอบขาบานก็ตีตรงนะคะไม่ต้องให้เอลงไปจากนั้นเราย้อนขึ้นมาข้างบนค่ะจากคอลึกนะคะวัดจากเส้นบ่าขึ้นมา2 เซนค่ะ ตีตั้งฉากออกมานะคะ คอกว้างนะคะวัดออกมานะคะขยายคอกว้าง5 เซนติเมตรค่ะ ด้านหน้านะคะขยายคอกว้างออกมา9 เซนค่ะ ตรงนี้5 เซนนะคะตรงนี้9 เซนค่ะ ปิดเกล็ดที่บ่าหน้า1 เซนนะคะ ตรงนี้ห้ามลืมนะเพราะว่าเป็นเสื้อแขนกุดนะคะถ้าลืมแล้ว วงแขนจะเปิดนะคะ แยกออกจากกันค่ะ เพื่อสะดวกในการทำงานเนาะมันติดกันอยู่ก็ เต็มจอนะคะเดี๋ยวหล่นเฟรม ปิดเกล็ดคอ1 เซนติเมตรค่ะ ปิดเสร็จแล้วก็แต่งเส้นคอสมัยนะคะให้ตั้งฉากกับกลางหน้านะคะ ตามตัวอย่างเลยนะคะ วัดไหล่ข้าง 2.5 เซนค่ะไหล่จะล้ำนิดนึงนะคะ ปิดเกล็ดบ่าแล้ววาดวงแขนค่ะ ยังไม่ได้ปรับไหล่นะคะเดี๋ยวไผ่ย้อนกลับมาปรับไหล่ เพราะว่ายังไม่ได้สร้างชิ้นหลัง วัดวงแขนใหม่แบบนี้เลยนะคะ แบ่งครึ่งนะคะเส้นข้างค่ะจากรักแร้ถึงเอวนะคะแล้วตีไปหาอก จากจุดอกวัดลงมา4เซนนะคะ เดี๋ยวเราจะผ่าเพื่อทำเกล็ดข้างนะคะ จากจุดเอวนะคะจากจุดเอว หาเป้าลึกเป้าลึกได้มาจากรอบสะโพกหาร3นะคะ จั๊มสูทแบบนี้เราต้องการให้เป้ายาวหน่อยเราใช้สะโพกหาร3ได้เลยนะคะไม่ต้องลบขึ้น จากจุดตัดตรงนี้นะคะยื่นเป้าค่ะยื่นเป้าให้แบ่งสะโพกออกเป็น3ส่วน นะคะแบบนี้ค่ะแบ่งสะโพกออกเป็น3ส่วนค่ะแล้วใช้ส่วนที่1นะคะไปยื่นเป้าแต่ว่าให้ลบออก3เซนด้วยนะคะ อันนี้จะได้ 8.8 ลบ3นะคะเพราะได้8ลบ3ก็เหลือ5นะคะ ตีตั้งฉากขึ้นไป 2.5 เซนค่ะ โค้งเป้าเลยค่ะตามตำแหน่งที่เราจุดไว้ได้เลยนะคะ จากนั้นตีตรงไปหาปลายขานะคะตีตรงไปหาความยาวกางเกงค่ะ ตีตรงไปได้เลยค่ะเพราะเราต้องการขาตรงๆมาหลวมๆนะคะ ถ้าใครอยากจะอ่อนเอวนิดๆก็ตีโค้งเอวเข้าไปนะคะแต่ตัวนี้ไผ่ไม่ได้คอดเอวนะคะ เรามาดูชิ้นหลังค่ะ จากเอวนะคะวัดลงมา40เซนเป็นความยาวนะคะ ความยาวตามต้องการเลยนะคะไม่ต้องตามไผ่ก็ได้นะคะจากเอวลงมา10แล้วก็20เป็นเส้นสะโพกเล็กและเส้นสะโพกใหญ่ นะคะ ขีดขวางเลยค่ะ อันนี้ไผ่ทำทีละชิ้นนะคะเพราะว่าถ้าทำชิ้นเดียวกันไปทีเดียวมันจะเต็มเฟรมนะคะแล้วเดี๋ยวจะ หล่น อันนี้เป็นเป้าลึกค่ะถ้าเป้าหน้าเลยนะคะคือ30เซนหรือสะโพกหาร3นะคะ เมื่อได้เส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่แล้วก็เส้นเป้าลึกแล้วนะคะ แล้วก็เอาชิ้นหน้ามานะคะสะโพกเท่าไหร่คะเท่ากันนะคะสะโพกได้24นะคะ จากเส้นข้างนะคะตีไปหาสะโพกเลยค่ะ แล้วตีเฉียงออกไปเป็นปลายขาเลยค่ะ แบบนี้นะคะจากเส้นข้างคือรอบอกหาร4นะคะเท่าชิ้นหน้า จากนั้นวัดยาวหลังขึ้นมาค่ะ ยาวหลังวัดจากเอวขึ้นมานะคะ คอกว้างหลังเท่าคอกว้างหน้านะคะ แล้วยกขึ้นมา 2.1 ค่ะ บ่าหลังหาร2ค่ะ บวก 0.5 นะคะ ตีตรงขึ้นไปค่ะ 7 บวกความต่างของยาวหน้ายาวหลังนะคะ จากนั้นเราไปวัดเส้นไหล่ลาดหน้าอย่างแบบนี้นะคะ ได้ 13 เซน แล้วก็มาวัด เส้นไหล่ลาดข้างหลังนะคะ จากนั้นก็ขีดเส้นเอียงอย่างแบบนี้เลยค่ะ เราจะได้เส้นไหล่หลังแล้วนะคะ ช้อนวงแขนขึ้นมาเซนครึ่งค่ะ แล้วโค้งวงแขนหลังนะคะ จากนั้นนะคะให้เราวัด ไหล่สูงหน้านะคะ กับไหล่สูงหลังค่ะ ไหล่สูงหลังได้ 18 เซนติเมตรนะคะ ไหล่สูงหน้าได้ 20.5 เซนติเมตร นำ2อันนี้มาบวกกันนะคะ เป็นการปรับไหล่ค่ะ บวกกันนะคะ แล้วก็หาร2ค่ะ ค่ะ หลังบวก 0.5 หน้าลบ 0.5 นะคะ ผลลัพธ์ที่เราบวกแล้วก็หารได้แล้ว หน้าลบ 0.5 นะคะ จุดไว้ค่ะ เราย้อนกลับมาปรับไหล่นะคะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ปรับนะคะ ปิดเกล็ดค่ะ แล้วก็ขีดบาหน้า แบบนี้ค่ะ เส้นบนไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วมาดูข้างหลังค่ะ ข้างหลังก็บวกไป 0.5 นะคะ จากผลลัพธ์ที่เราหาร2นะคะ วัดตรงนี้ให้ได้ 13 เซนติเมตรเท่าเดิมค่ะ อันนี้ 13 แล้วก็วัดให้ได้ 13 เซนติเมตร คือวัดเส้นไหล่เอียงเดิมนะคะ ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น อย่ามาจำตัวเลข 13 นะคะ เพราะว่าไซส์อาจจะไม่เท่ากัน ในตัวอย่างไผ่ทำไซส์ S นะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ดูว่า เราลดไหล่เข้า 2.5 เซน นะคะ คอกว้างนะคะ อันนี้เราจะแต่งไหล่ใหม่นะคะ เมื่อลดไหล่เข้าแล้วเราก็วาดบ่าหน้าใหม่ ลดคอหน้าตรงนี้ลงนะคะ 0.5 เซน แล้วตีเฉียงไปที่ปลายไหล่ค่ะ เพื่อกดคอลงนะคะ ไม่ให้คอกระดก ขยายคอกว้าง 5 เซน ขยายไหล่เข้า 2.5 เซน เท่าคอหน้านะคะ ลดคอลงนะคะ แล้วก็วาดคอหลังค่ะ ลดคอลงก็ครึ่งหนึ่ง ก็ 2.5 เซนนะคะ ตีเส้นวงแขนใหม่ค่ะ เรามาดูวิธีการยื่นเป้าหลังนะคะ อันนี้คือเส้นเป้านะคะ ตียื่นออกไปเลยค่ะ เส้นเป้าคือเส้นที่เราหาเอาไว้ลึกลงมา 30 เซนนั่นแหละนะคะ เส้นที่ 3 จากเอว ยื่นออกไปเท่าไหร่คะ ก็ยื่นออกไปเท่ากับว่าเราไปแบ่งสะโพกเป็น 3 ส่วน นะคะ ตรงนี้นะคะแบ่งเป็น 3 ส่วน นะคะ ได้เท่าไหร่แล้วเอาไปบวกด้วย 3 เซน 3 เซนนี่เอามาจากที่เราไปหักข้างหน้าออกนะคะเราหักข้างหน้าออก 3 เซนเพื่อมาใส่ข้างหลัง เพื่อต้องการให้เป้าหลังยาวกว่าเป้าหน้านะคะ จากนั้นเราโค้งเป้าจากสะโพกใหญ่นะคะ โค้งเป้าได้เลยค่ะ ตีตรงลงมาหาปลายขาเลยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เป้าเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป้าหลังจากนั้นเราตัดออกมาเลยค่ะ จั๊มสูทตัวนี้จะเป็นซิปหลังนะคะ ความยาวกางเกงปรับได้ตามที่ชอบเลยนะคะ ส่วนเป้ากางเกงนะคะ การยื่นเป้าสูตรของมันก็คือนำสะโพกมาหาร3นะคะ หารได้เท่าไหร่ชิ้นหน้าลบออก3เซนนะคะ ส่วนชิ้นหลังหารได้เท่าไหร่ให้นำ3เซนนั้นมาบวกเข้าไปนะคะ จากนั้นทำการเช็คไหล่ค่ะ ให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ แต่ง วงแขนหน้านะคะ เพื่อให้เส้นมันเชื่อมกันแบบสวยงามนะคะ ตรงนี้เราก็ทำการผ่าออกนะคะ เพื่อทำเกล็ดทรง ตัดมาหาจุดทรงแล้วเขาจะแยกออกอัตโนมัตินะคะ หากระดาษมาแทรกค่ะ เขาก็จะแยกออกไปเองตามอัตโนมัตินะคะ สกอตเทปมาแปะเลยค่ะ จากจุดทรงวัดลงไป4เซนนะคะ เราจะเย็บขึ้นมาประมาณนี้นะคะ จะไม่เย็บขึ้นไปจนถึงจุดทรง ก็จะได้เกล็ดข้างแล้วนะคะ จากนั้นเราตัดแพทเทิร์นออกมาเลยค่ะ ตรงกลางคอช่วงคอสี่เหลี่ยมตรงนั้นต้องเป็นตั้งฉากนะคะ ตัดฉับๆเลยค่ะ ไม่ต้อง รอช้านะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นรูปทรงของจัมสูทหรือว่าชุดหมีนะคะ สมัยก่อนไผ่ก็เรียกชุดหมีนะคะ แต่ว่า ช่วงนี้เขาเรียกกันเป็นจัมสูท แต่เราไม่ได้ต่อเอวนะคะ เป็นจัมสูทแบบยาวไปเลยนะคะ คือมันก็คือชุดหมีนั่นแหละเนาะ ต่อไปเราจะขีดสาบนะคะ จากตะเข็บข้างนะคะ วัดลงไป4เซนนะคะ แล้วก็ตีโค้งๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ เอาตามความสวยงาม สาบจะเป็นสาบคอสาบแขนชิ้นเดียวกัน เนี่ยค่ะนะคะ เราก็จะขีดสาบ เดี๋ยวเราก็ไปก๊อปลงกระดาษอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เอาไว้ทำสาบ นะคะ จากนั้นเราจะมาลองแปะกันดูแล้วค่ะ ใครจะเพิ่มกระเป๋าข้าง เป็นกระเป๋าตรงข้างก็ได้นะคะ อันนี้เราก็เย็บนะคะ จะได้เป็นเกล็ดทรงด้านข้างนะคะ ช่วงตะเข็บข้างนะคะ ให้เรา ทำโบใหญ่สักประมาณนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งนะคะ แล้วแต่ความชอบเราจะชอบใหญ่ชอบเล็กนะคะ แต่ว่าน่าจะเป็นสักนิ้วหนึ่งขึ้นไปนะ ถ้าเป็นไส้ไก่นะคะ มันจะไม่ค่อยดึงกระชับนะคะ หรือถ้าใครไม่อยากใช้โบก็จะใส่ยางก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่หลวมๆแบบนี้ไปเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลย เราอาจจะใส่หลวมๆโดยการเวลาเราตัดเราสร้างนะคะ จะคอดเอวเข้าไปสักหน่อยก็ได้นะ แบบนี้นะคะ เวลาดึงข้างหลังก็จะย่นๆแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ผูกเป็นโบ นะคะ ข้างหลัง น่ารักน่ารัก ออกมาก็จะเป็นดังรูปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชุดหมีนะคะ จั๊มสูทขาสั้นแขนกุดนะคะ สามารถใส่เสื้อยืดข้างในก็ได้นะคะ คล้ายๆเอี้ยมไปเลยก็ได้นะคะ ตัดให้คุณหนูคุณน้องนะคะ คุณแม่อาจจะตัดให้คุณลูกสาวนะคะ ที่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นก็จะน่ารัก นะคะสำหรับคลิปนี้ไผ่ก็พอแค่นี้นะคะ พบกับไผ่ใหม่ในคลิปหน้า ว่าไผ่จะหาอะไรมานำเสนอ คลิปนี้ไผ่ไปนะคะ สวัสดีค่ะ